อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับช่อง tasoundrevo ครับ วันนี้ผมสั่งป้ายมาใหม่นะครับ นี่คือด้านหน้าที่เสร็จแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เดี๋ยวไล่ไล่เก็บให้มันดีๆนะครับ เผื่อมันไม่ก๊อกไม่แก๊ก ตัวนี้มันจะดีครับดี เนี่ยป้ายขนส่งอะไรทุกอย่างพร้อมนะครับ ขนส่งพร้อม ต้องมีขนส่งนะ ถ้าจะซื้อกรอบป้ายทะเบียนอะให้มันมีคำว่าขนส่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูของเก่าฮะ ของเก่าผม อื้อหือนี่นะนะ อันนี้ข้างข้างหลังนะ อันนี้คือด้านหลังนะครับ ซื้อมามันจะเป็นเรียบๆแบบนี้ ซื้อมาจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ผมก็มาเจาะรูโดยใช้อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ของผมก็จะมีนะครับ อ่า ไขควงต้องเอาปากปากแหลมนะครับ ปากแหลมถึงจะเจาะได้นะครับ แล้วก็นี่บล็อกเบอร์สิบครับ ของผมนะ ถ้าเป็นรีโวมันจะเป็นอย่างนี้ ผมต้องหาวิธียัดเข้าไปนะครับ เพราะรูนี้เนี่ย ผมน่าจะเจาะเจาะไม่ตรงนะครับ เจาะไม่ตรง ก็เลยต้องนะครับ มาเจาะใหม่ ไล่ใหม่นะครับ ไล่ใหม่ แล้วก็ต้องเบียด เบียดไปด้านซ้ายใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอเจาะแป๊บหนึ่งครับ มันเจาะไม่ตรง อ่า ตอนนี้ผมก็ใส่น็อตนะครับ ได้ทั้งสองด้านแล้ว ตอนแรกว่าจะคว้านนะครับ แต่พอดีคิดไปคิดมาไม่คว้านดีกว่านะครับ เหลือกล้องหลังแล้ว จะเอายังไงครับ กล้องหลังพอดีผมไม่ได้เจาะนะครับ ไม่ได้เจาะไว้นะครับ ก็ตามจริงเจาะได้นะ แต่ผมไม่เจาะนะครับ ไม่อยากเจาะ อ่ะ ทีนี้ผมก็ไขนะครับ ไขตัวนี้ออก ไขเข้านะครับ เอาให้แน่น พอตึงมือพอนะครับ เดี๋ยวขาดครับ ครับ หลังจากนั้นก็ดึงอันนี้ออกนะครับ ก่อนที่จะแปะนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดป้ายทะเบียนก่อน อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวน็อตหายอีกแล้วนี่ ยิ่งหายากอยู่ โอ้ น็อตกับพื้นนี่เป็นอะไรที่เหมือนกันมากนะครับ อ่ะ พอใส่ปุ๊บ ก็ต้องใส่ให้มันลงล็อก นี่มันจะมีกาวสองหน้าแปะอยู่นะครับ นะฮะ พอใส่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ อันนี้อยู่ในฝุ่นนะ มันจะลำบากหน่อยถ้าอยู่ในฝุ่นนะครับ เช็ดออกทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ครอบ ครอบใส่เลยนะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมัน ถือเองขายเองครับ ใส่มันลงล็อกนะครับ มันจะมีล็อกของมันอยู่ ให้มันดังก๊อบก๊อบก๊อบอย่างนี้ นะครับ ด้านหน้าใส่ง่ายครับ แต่ด้านหลังใส่ยากครับ มันจะมีกิ๊บของมันนะครับ ดังก๊อบก๊อบก๊อบ ใส่ไม่ตรงอีก ร่วงอีก เดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับการติดตั้งครับ ก็ ยากอยู่ครับ เมื่อกี้ต้องเจาะรูใหม่ครับ อ่า เหลือกล้องทีนี้ <laughs> กล้องไม่รู้จะเอาไงนะครับ ก็คงจะ หาอะไรมาแปะตรงนี้นะครับ แต่กล้องตัวนี้มันใช้ไม่ได้แล้วแหละนะครับ มันเสียแล้ว เนี่ยมันเสียแล้ว ก็ ต้องหาอะไรมาใส่นะครับ ก็คือ แปะเอานะครับ กาวสองหน้าแปะเอา ตรงนี้ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะเสีย เสียโดยใช่เหตุนะครับ เจาะไปก็เสียครับ เจาะตรงนี้เจาะได้ครับ แต่ว่า ถ้าคนรักก็ไม่ต้องเจาะนะครับ เดี๋ยวค่อยเจาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร คอยติดตามชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ